สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My ครับ คลิปนี้มีเบาะแสบางอย่างที่น่าสนใจจากตัวอย่างแรกของ Fantastic 4 First Step ครับ ที่ตัวผมเองในตอนนั้นเนี่ยก็คือติดภารกิจไม่ได้ทำคลิปแบบอธิบายรายละเอียดต่างๆของตัวอย่างแรกเอาไว้นะครับ จนล่าสุดครับมันก็มีเบาะแสสำคัญที่อาจจะตั้งเป็นทฤษฎีได้ที่ผมไปเจอมาครับจากช่องเมืองนอกอย่างช่อง The New Rockstar นั่นเอง ที่ก็พอไปเห็นมาแล้วมันก็ดูน่าสนใจดี และประเด็นเดียวเลยครับที่ผมอยากจะคุยในคลิปนี้ นั่นก็คือการตั้งท้องของซูที่ตัวอย่างแรกเนี่ยไม่ยอมเผยให้เห็นเป็นประจักษ์นั่นเองครับ มีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำครับ เริ่มต้นราคา 29 บาทจากปกติ 209 บาทเลยครับ ใช้งานได้ทั้ง 3 แอปเลยทีเดียวโคตรคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium YouTube Music แถม VIU Premium ไปอีกฟินๆ มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ @cat4k หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ ในการวิเคราะห์ของ Eric Watts จาก The New Rockstar นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าคลิปนั้นนะมีการพูดเอาไว้หลายอย่างเลย หากเพื่อนๆสนใจเนื้อหาทั้งหมดก็ลองไปดูกันได้นะครับ แต่ผมเนี่ยมีอยู่ 2-3 ประเด็นที่รู้สึกว่าอยากจะเอามาคุยมาวิเคราะห์ต่อ ซึ่งคลิปนี้ก็คือ CG ลบท้องของวานิสซาเคอร์บี้ที่รับบทเป็น Sue Storm ภรรยาของ Reed Richards นั่นเองครับ ลองสังเกตดูครับจากท่าทางการเดินในตัวอย่างแรกนี้นะครับ มันจะมีฉากที่ซูเนี่ยเดินอยู่ด้านหลังของรีสและมีท่าทางที่ดูเหมือนจะโน้มตัวไปด้านหลังเล็กน้อย ซึ่งตีความได้ว่าอาจจะเป็นท่าทางของคนที่กำลังท้องอยู่ เอาเข้าจริงๆผมเองก็มีลูกครับ ตอนแฟนผมท้องเนี่ยก็ไม่ได้โน้มตัวขนาดนี้หรอก แต่ด้วย acting ของ actress อย่างวาเนซ่ามันก็ต้องเพิ่มระดับขึ้นนิดนึงเพื่อให้ดูเหมือนคนท้องจริงๆ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีมากครับ ลักษณะท่าทางการเดินในฉากนี้ มีความทุลักทุเลเล็กน้อยในการเดิน ชัดเจนเลยทีเดียวว่าซูนั้นตั้งครรภ์จุดหนึ่งที่ผมอยากจะวิเคราะห์ต่อก็คือธีมของหนังเรื่องนี้ครับ คือหนังเรื่องนี้เป็นการเปิดเรื่องราวของการเป็นครอบครัวครั้งแรกของ MCU สังเกตได้จาก sequence ตอนจบของตัวอย่างแรกก็ได้ครับ กับคำที่ว่า Welcome to the family แล้วก็ฉากนี้ครับ
As a family.
การที่ Sue Storm ตั้งครรภ์จะมีส่วนสำคัญมากที่จะช่วยสร้างธีมครอบครัวให้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการแสดงให้เห็นถึงการเติบโตของครอบครัว Fantastic Four ครับ และการที่พวกเขาต้องปกป้องไม่เพียงแค่โลก แต่ยังรวมถึงครอบครัวของพวกเขาด้วยนั่นเอง มันจะ impact มากๆครับ และนี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้รีส ซู จอห์นนี่ แล้วก็เบนกริมครับ ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่มันมากขึ้น เพราะการมีลูกนั้นหมายความว่าพวกเราจะต้องมีสิ่งที่ต้องสูญเสียมากขึ้นด้วย ผมเองที่มีลูกชายครับก็ต้องบอกเลยว่าแลกเพื่อลูกมาเยอะเหมือนกันครับผม ซึ่งนั่นเองครับมันอาจจะทำให้ชัดเจนว่าทำไมจะต้องมีการตั้งท้องเกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ แต่ถ้าว่าในตัวอย่างแรกครับด้วยลักษณะท่าทางแบบนี้แล้วทำไมในฉากเดินอยู่ในอาคาร Baxter Building ทำไมท้องของซูกับแฟบในแบบที่ดูยังไงเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนท้องหลอกตาแฟนๆคนดูได้อย่างแนบเนียนทั้งๆที่ตัวของเธอเองเนี่ยเดินเอนตัวซะขนาดนั้น แถมยังมีท่าทางทุลักทุเลพร้อมกับใส่เสื้อผ้าหลวมๆนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าทีมงานครับใช้ CG ลบออกไป อาจจะด้วยยังไม่อยากให้เรา รู้ถึงการตั้งครรภ์ของเธอคนนี้ก็เป็นไปได้ เพราะมันจะถูกตีความไปต่างๆนานามากมาย ถึงตัวละครสำคัญอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ Franklin Richards ครับ ที่พวกเขายังคงอยากจะเก็บเอาไว้ก่อน ปกปิดเป็นความลับ Marvel เก่งเรื่องนี้อยู่แล้วครับทำแบบนี้บ่อยครับจนทำเอาแฟนๆเนี่ยจะต้องคิดในแบบสมองสองขยักทุกๆ ครั้งที่ได้เห็นอะไรในตัวอย่างที่มันผิดธรรมชาติในเฟรมเหล่านั้น ช่องว่างของตัวละครที่เว้นว่างเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับในตอนที่ปล่อยตัวอย่างออกมาพอหนังฉายจริงก็แบบว่าเผยคนนั้นคนนี้เข้ามา ก็เข้าใจได้ครับในการที่ตัวอย่างอาจจะยังไม่ต้องการเปิดเผยให้เห็นภาพทั้งหมดให้เป็นประเด็นเพิ่มเติม ให้มันไม่เซอร์ไพรส์ในโรงภาพยนตร์ หรือให้มันเดาได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการหมกเม็ดอุบอิบปกปิดเอาไว้ก่อน ซึ่งเคสการตั้งท้องครั้งนี้ เมื่อเห็นเป็นแบบนั้นแล้ว มันก็อดคิดไม่ได้ทีเดียวครับ ที่จะต้องตั้งทฤษฎี ผมเลยไปเจอจุดสังเกตของตัวอย่างนี้อีกหนึ่งจุดที่อาจจะมีนัยยะว่าหนังเรื่องนี้จะมี baby นั่นก็คือ 2 ฉากนี้ในนาทีที่ 1.041 วิ และนาทีที่ 1.1 วิครับ เป็นฉากที่เปิดประตูเข้าไปสู่ห้อง เราจะเห็นว่าเหมือนมีอุปกรณ์ชนิดหนึ่งซึ่งดูเหมือนเป็นเปลเลี้ยงเด็กอ่อนครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นยุค 60 ยุค 60 บวกกับความเป็นอนาคตล้ำๆ มันก็เลยออกมาในรูปลักษณะแบบนี้ ที่สำคัญก็คือตัวของซูครับที่ดูผมยาวผิดจากฉากในตอนที่โดน CG ลบท้อง นั่นหมายถึง timing การตั้งท้องครับ ก็คือเวลาผ่านล่วงเลยไป เธอก็ได้คลอด baby น้อยออกมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งชุดของเธอในฉากนี้ครับก็ไม่ใช่ชุดคลุมท้องอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นเหมือนชุดที่คุณแม่เพิ่งคลอดออกมาใหม่ๆ ก็จะใส่อะไรประมาณนี้ที่มันสบายๆ ไม่รัดตัวจนเกินไปอะไรประมาณนั้นครับ จากประสบการณ์ผมเองก็คือหลังจากคลอดเนี่ยก็คือกางเกงเนี่ยไม่ใส่เลยครับ มันจะเป็นชุดคลุมประมาณอะไรแบบนี้แหละครับ เพื่อที่จะให้มีความถอดเปลี่ยนง่ายอะไรประมาณนั้นครับผม นั่นเองครับมันจึงเป็นที่มาของทฤษฎีการมาของเด็กชายที่ชื่อว่า Franklin Richards เด็กชายที่จะเป็นตัวละครสำคัญของ saga นี้ เพราะใน comic ครับแฟรงคลินลูกชายของ Reed และ Sue เนี่ยน่าจะตั้งแต่ในท้องแล้ว ตัวของเขาเกิดการกลายพันธุ์เป็น mutant และมีพลังมหาศาลอยู่ในระดับ Omega Level ครับพลังของเขาคือการบิดเบือนความเป็นจริง ซึ่งทำให้เขาเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล Marvel ที่ผมบอกว่าสำคัญมากๆต่อ saga นี้ก็คือในช่วงสุดท้ายของอีเวนต์ Secret War ครับแฟรงคลินเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละคร 3 เสาหลักในการฟื้นฟู Multiverse สร้างจักรวาลขึ้นมาร่วมกับพ่อของเขาอย่าง Reed Richards แล้วก็โอเวนรีดหรือโมลีกุนแมนนั่นเองครับอีกปมหนึ่งครับที่อาจจะบอกว่าลูกชายคนนี้สำคัญต่อหนังเรื่องนี้ก็คือในตัวอย่างเราจะเห็น Reed Richards ครับกำลังพยายามหาวิธีที่จะเข้าถึงมิติต่างๆ ตั้งสมการทฤษฎีต่างๆ การตั้งครรภ์ของซูอาจจะเกี่ยวข้องกับ Multiverse ในทางใดทางหนึ่งก็ได้ อย่างเช่น Franklin Richards เนี่ยอาจจะมาเพื่อเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดประตูสู่มิติอื่น หรืออาจจะเป็นตัวละครที่เชื่อมโยงไปยังเหตุการณ์ Multiverse ที่มันจะใหญ่ขึ้นใน MCU อารมณ์ประมาณนั้นเหมือนใน comic เลยก็ได้ครับ แต่ว่าในหนังเรื่องนี้อาจจะยังมาเป็น baby อยู่ แสดงพลังอะไรที่มันใหญ่โตขึ้นมาหน่อย แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปมีบทบาทใหญ่ในหนังเรื่องต่อๆไป ให้ตัวของหนัง First Step เนี่ยครับเป็นก้าวแรกในการมาของเด็กชายคนนี้ที่จะต้องให้เหล่าพ่อแม่ลุงแล้วก็น้าชายของเขาดูแลเขาไปก่อน ก็จะเข้าธีมครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับผม และอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะมองข้ามไปไม่ได้เลยเหมือนกันก็คือการมาของ Franklin Richards ครับอาจจะเชื่อมโยงหาตัวของ Galactus หาก Sue Storm กำลังตั้งครรภ์ครับนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ Galactus ต้องมาที่โลก เพราะอาจรู้ถึงพลังอันมหาศาลของเด็กชายคนนี้ที่ยังไม่เกิด และ Galactus ต้องใช้พลังเหล่านั้นเพื่อจุดประสงค์บางอย่างของเขา ซึ่งในตัวอย่างเราก็จะเห็นการปรากฏตัวของท่านพ่อตา Galactus มาเป็นที่เรียบร้อย ที่สำคัญ Galactus นั้นมีขนาด sizing ที่เล็กมากๆ เมื่อเทียบกับพฤติกรรมของเขาที่จะต้องกลืนกินดวงดาวเพื่อประทังชีวิต ผมว่าด้วยความที่ไซส์มันเล็กขนาดนี้ครับอาจจะกินดวงดาวอาจจะไม่ไหว ก็ต้องพึ่งพาพลังของตัวของแฟรงคินหรือเปล่า ที่อาจจะทำให้เขาต่อยอดชีวิตของตัวเอง ขยายตัวใหญ่ขึ้นมาได้ ใน comic เองครับการหดตัวเล็กลงของ Galactus หนึ่งเหตุปัจจัยก็คือการที่พลังของเขาน้อยลงนั่นเอง ซึ่งใน comic เองครับตัวของแฟรงคินก็เคยได้ช่วยเหลือและชุบชีวิต Galactus อยู่เหมือนกัน นอกจากนั้นความ OP ของ Franklin Richards เนี่ยในฉบับ comic Fantastic Four Forever ของ Jonathan Hickman ในปี 2012 ครับ Franklin Richards ก็ได้ใช้พลัง mutant ของเขาเนี่ยทำการ rewrite Galactus ให้เป็นผู้ส่งสารของตัวเอง ด้วยคำพูดสุด iconic ที่ว่า To me my Galactus เข้าต่อกรกับเหล่า Mad Celestial ด้วยนั่นเองครับ ก็ต้องบอกเลยว่า 2 ตัวละครนี้มีความเชื่อมโยงกันอยู่อย่างชัดเจนเลยทีเดียว และสุดท้ายท้ายสุดครับผม Franklin Richards อาจจะปรากฏตัวมาได้ ก็เพราะด้วยองค์กร Future Foundation ครับ ที่มักจะแฝงมาด้วยการโปรโมทของ Fantastic Four First Step อยู่เป็นประจำ ซึ่งในฉบับ comic เองครับ ตัวของแฟรงคินเองก็เป็นสมาชิกคนสำคัญขององค์กรนี้ตั้งแต่เด็กๆ ช่วยแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์โลกจากความสามารถพิเศษของเขาด้วยนั่นเองครับผม และนี่แหละครับก็เป็นการวิเคราะห์พูดคุยกันจากจุดสังเกตเล็กๆ ที่ผมไปเจอจากคลิปเมืองนอกมาครับ การที่ปกปิดการตั้งท้องของ Sue Storm เอาไว้ เพื่อที่จะไม่ให้เผยถึงตัวละครลูกชายอย่าง Franklin Richards ที่อาจจะมีบทบาทเด่นใหญ่สำคัญขนาดนี้ ก็มีความ make sense ครับที่พวกเขาจะต้องปกปิดเอาไว้ก่อน เพราะไม่อย่างนั้นมันอาจจะไม่เซอร์ไพรส์ก็ได้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์จุดสังเกตตะกอนต่างๆ เป็นทฤษฎีครับผมที่อาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้ ก็ฟังเอาขำๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ